ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับคิวและพี่เดียววันนี้เราจะมาเล่น map Survival ของพี่เดียวค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย แบบจัดแป๊บ เรื่องตอนนี้มันก็เข้ายากมากๆเลย
อันยังมาเทโย อันนี้แบบของผมนะคะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอคุณเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยว
ไอ้ก้านเหล็กก็ก้านเหล็กเหมือน
สวยมาก
มาดู
กันแหละแต่นี่มันติดใกล้ละไอ้ตู้เย็นเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
เออเพื่อพอคุณเข้ามานะครับจะสวย มากๆเลยนะ
ไอ้ข้างล่างไอ้เป็นเหล็กเนี่ยแต่ไอ้
อ่ะเดี๋ยวรีวิวบ้านก่อนนะครับ
โอ้ย
ไอ้น็อตมันติดกับตู้เย็นข้างล่าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อนพี่แหละอย่าเพิ่ง
เออเป็นภาระ
ไปไปรอหน้าบ้านก่อนเอ๊ะ
อยู่นิ่ง ไม่อย่าเพิ่งรอ
ก็บานประตูเลย
ไปตรงนี้ครับ
ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงนี้ครับ อ่าอ่ามาอันนี้ก่อนครับเทคนิคเทคนิคครับเทคนิคเทคนิค
ดีไม่หล่นใส่หัวเพราะเราขยับตัวพอดี
เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ครับ
ขยับตัว
เอ๊ะ
กล่องนี้ครับ
ปิด
กล่องนี้ครับ
คือนำเลยเจ้าของบ้าน
กุ้งแห้งติดก็เออ
กล่องนี้ครับ อันนี้ก็คือกล่อง
ขยับตัวออกมาก็ติด
เออ
เอ่อกล่อง
แมวไปกินปลาเปล่า
อันไหนอันไหน
กล่องนี้ครับหน้าคุณเนี่ยแหละ
ไอ้เนื้อ
เงียบ
ครับ อืม อ่าขึ้นมาชั้นบนกันต่อเลยครับผม
หน้าหน้าแดง
ขึ้นมาชั้นบนกันต่อเลย
<laughs> หน้าแดง
เราจะทำอะไรก็ทำได้แล้ว
อู้วาย
ไอ้ไอ้ตรงนี้นี่ก็
อยู่นี่
ใหญ่
มัน
โอเค ชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นเตียงนอนแล้วก็วิวเหมือนเดิม
ทำอยู่แล้ว
นะครับ ชั้นสาม เออเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวกล่องคิวก่อน
เออดู
เออเดี๋ยวเพิ่ง อันนี้มันเป็นกล่องกล่องอันนั้นอย่าเพิ่ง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 
กล่องส่วนตัว
โอเค อันนี้ช่างชั้นสามเรียบร้อยแล้วนะครับ
เงียบ
ชั้นสามก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งวิวนะครับจะเห็นทุกอย่างอย่าอย่าอย่าเพิ่งมองอย่าเพิ่งมองนะอย่าเพิ่งมองเพราะมันจะเห็นอีกอย่างหนึ่งอ่าชั้นบนนะครับ
มีเห็ดด้วย ไม่มองไม่มอง
เอ้ยอย่าเพิ่งชั้นบนดีกว่าจะเป็นไม่งั้นมันจะเปิดเผยทั้งหมด เอามาเอามาทีนี้ลงไปข้างล่างไปรีวิวทีละอะไร อ่าพอคุณลงไปนะครับ
นี่ขอดูแมวแล้ว
คุณจะสวยงามมากมากเลยนะครับดูครับ
วู
นี่จาก อี พี แรกนะครับต่อยลอยมากครับ
้
อ่า มาดูอันนี้กันเลยครับ นี่ฟาร์มม้านะครับผม นี่ฟาร์มม้า
จับ
อ่า แล้วก็ป้า อันนี้คือบ้านเห็ดนะครับ คุณเข้าไปข้างในลองลองให้ท่านผู้ชมดูครับ
อีกกับ
ก็จะมีแบบนี้นะครับ ซึ่งสร้างมานะครับผม
เอา
โอเค
ไปทำบ้านอะไรก็ไม่รู้
เอาไว้ตกแต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางนะครับ Chicken Farm
อันอันนี้ไว้ดูทีหลังดีกว่าเนี่ยอันอันอันนี้
เอออันนั้น อันนี้อย่าดูทีหลังดูทีหลังอย่าอย่าอย่า
ใช่อันนี้อันนี้ยิ่งใหญ่สุดอันนี้ยิ่งใหญ่สุด
หามานี่ครับผม
ไหนไหนไปไหนแล้ว
อันนี้ก็คือ Chicken Farm นะครับ
อ่ะ
Chicken Farm ก็คือฟาร์มไก่นั่นเอง อ่า ซึ่งฟาร์มไก่ก็จะ drop ระเบิดมาให้เรานะครับ เดินที่ระเบิดได้เลยนะครับกล่อง
ไอ้กับ
โอเคนะครับซึ่งฟาร์มม้านะครับ
โอ้
เราก็ได้สร้างอาร์มไว้เหมือนกันนะครับ อาร์มก็อยู่ตรงนี้มีสามตัวครับผม อ่า ต่อไปครับ อันนี้ก็คือ เออเออมา อันนี้เอาครับ เออมาอันนี้เลย Color House นะครับ หรือบ้านสี บ้านตกแต่งสีนั่นเอง อ่าดู
ได้บ้านบ้านสีนั่นเองนะครับ
เข้ามาข้างในนะครับผมก็จะมีสีมีห้าสีนะที่ผมเลือก ข้างบนนะครับ ก็จะมีกล่องอยู่หลายกล่อง ซึ่งเอาไว้ เอาไว้ผสมสีนะ
ใช่
ไว้ผสมสี
ผมก็ทำมาแล้ว นี่ครับ
นี่นะครับ ก็คือที่ผมผสมสี แล้วก็กล่องนี้นะครับ ก็จะ นะ
นี่ครับ
เอาไว้ดูสีได้
เอาไว้โชว์ครับ
คิวยะรามเรียก
เออเดี๋ยวแป๊บ
พักก่อนแป๊บนึงนะครับขอตัดภาพแป๊บนึง
ครับ โอเคมาต่อกันเลยทำไมเลือดน้อยจังวะ
อ้าวจริงเหรอ บั๊กแน่ต่อมาครับผมอ่าอันต่อไปนะครับอ่าเดินตามทางมาครับนี่ครับป้ายนะครับ จะเขียนว่า wheat farm นะครับหรือฟาร์มข้าวนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้จะมีทางแยกนะครับเป็น
แอะ
wheat farm นะครับแล้วก็
นี่ครับ
pumpkin farm นะครับนี่คือ wheat farm pumpkin farm นะครับเราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับแต่คิวไม่อยู่คิวไปกินข้าว อ่า นะครับผม โอเคอันต่อไปนะครับเป็นอันที่สุดยอดที่สุด ที่ผมเคยเห็นมานั่นก็คือ Go Nether หรือไปนรกนั่นเองนะครับผมอ่า
ไป
เอออย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าเออจะไปรีวิวของ Nether เหรอเออไปไปไปรีวิวของ Nether
ไปไปไป
มันไม่ค่อยเออยิ่งใหญ่เท่าอันนั้นที่เราจะรีวิว
ใช่ อือ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ไม่ต้องตัดหรอกก็ตัดดีกว่ามันเสียเวลาเอ้ยไม่ต้องตัดหรอกถึงแล้วอ้าวโทษโทษโทษ
ไม่ต้อง โอเคนะครับมา
อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้ว
ในกล่องนี้นะครับคุณจะเปิดกล่องไหนก่อนครับ
เอาขอกล่องนี้ก่อน
กล่องนี้ก็จะเป็นของนะครับที่ผมไปหามาไปขุดอันนี้ก็จะเป็น พวกของที่ผมไปฆ่าปากกาโฮพิกซอมบี้อะไรมาประมาณนี้
เดี๋ยวเราลองเปิดไปข้างนอกตรงนี้หน่อย
ข้างนอกเขาจะเป็นอันนี้เลยนะ
นี่ยังครับนี่
Nether เลย
อู้
ปากกาโฮปากกาโฮปากกาโฮ
พี่เห็นได้ไง ปะกะโฮ
ปิดปิดปิด โอเคครับเอาละกลับ
ปะปะกลับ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 
กลับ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 เป็ดเป็ดนะครับผมจะเป็ด
เย็ดเป็ดเย็ดเป็ด <laughs> ฮะ กินข้าว อืมสี่นาที เกือบจะห้านาทีแล้ว
โทษทีนะครับตอนนี้อาจจะเข้าไม่ได้ครับผมแหลกอยู่
ตัวคิว
ไม่แน่จะออกก็ได้ ออกไม่ออกครับ
โอเคโถเต้ยห้านาทีแล้ว
อ่ามาดูต่อไปนะครับผม อ่า
โอ้ย ยังไปไม่ได้
ต่อไปนะครับก็คืออันสุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมยังออกไม่ได้วาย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 
และอันสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินนำไปก่อนนะครับเพราะผมเป็นผู้สร้างนะครับซึ่งว่าจะหาได้นะครับยากชิบหายเลยครับจะเอารีวิวข้างในก่อนนะครับอันนี้ก็คือ enchantment table นะครับอ่าเข้าไปข้างในกันเลย ก็คือการเข้าไปข้างในก็คือกดชิปนะครับแล้วก็กดไปที่ข้างๆแล้วก็กดลงก็จะเดินไปนะครับผม
ไปเปิดครับขออ้าว
ออกครับเออเดี๋ยวขอตัดภาพแป๊บนึงครับผม
อันนี้ก็รอคุณเดียวเข้าเซิร์ฟเมื่อกี้กดเมื่อไปหน่อยก็เลยไปโดนที่ตัดภาพ
โอเคนะครับอ่าเรามาดูกันเลยอันนี้ก็เป็นที่เข้าโอเคผมเข้ามาแล้วอ่ะ ต้องโหลดต้องต้องโหลด skin ใหม่หมดเลยนะครับผมซึ่งต้องรอยาวหน่อย แสดงว่าอันนั้นต้องค้างด้วยแสดงว่าตอนนั้นอะแสดงว่าอันนั้นเราต้องค้างด้วย
โอเคงั้นตัดภาพก่อนดีกว่ามันนาน
เออซึ่งโอเคนะครับแบตผมก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับตอนแต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวต้องรอกันไปหน่อยนะครับ ต้องรอไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาเร่งความเร็วกันก่อนดีกว่าครับผม ระหว่างนี้ก็รอผมนะครับเร่งความเร็วแป๊บหนึ่ง
สงสัยคงจะเลิกความเร็วไม่ได้หรอกคุณสงสัยมันคงสิบห้านาทีพอดีอะเพราะเวลาถ่ายเรามีแค่สิบห้านาที ทุกครั้ง ถ้าเราอัดเลยสิบห้านาทีเราก็จะ เป็นกรรมลง ลงใน YouTube ไม่ได้อีก
ไม่เอา skin เล็ก
อุ้ยพี่เดียว
เอาไหม
ดูดิ มีสองสี
อันนี้มันหวาน หวานเจี๊ยบเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้หวานมาก
เดี๋ยวลองกินเหรอ พี่เคยกินเลยเหรอไอ้รส
ใช่ หวานเกินอ่ะ
อยากอยากจะอ้วกเลยใช่ไหม
แล้วก็มีรสกล้วยด้วย คือแบบวะ ทำไม่ได้ ไม่ชอบหวานหวาน
มันมีรสชาติเหมือนกล้วยอ่ะ อืมมันรสชาติเหมือนกล้วยแล้วก็หวานหวาน
โอเค skin เข้าไม่ได้
แล้วก็ตั้งมันนะเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
โอเค skin เข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณไปเข้าแบบคุณเล่นก่อนเลยดีกว่าไหม เอ่อ ระหว่างนี้นะครับ
มันมันโหลดแมปใหม่ไม่ได้
เออว่ะ
ไม่งั้นมันจะกดออกเร็วรีบตัดภาพเร็ว
โทษทีนะครับ โทษทีนะครับผม โอเคแล้วครับจะเปลี่ยนเกมจาก Minecraft นะครับ เรามาเล่นเกมใหม่แทน ซึ่งเดี๋ยวผมไปชาร์จแบตแป๊บนึง
เดี๋ยวผมบอกว่ามันคือเกมอะไรนะคือ Pirate King อ่ะเออ เอาแล้ว มีเสียงเพลงแต่ยังไม่ได้เข้าเกม
อ่ะ เดี๋ยวผมจะแบ่งปันผักทีละคนนะครับ อ่ามาปั่นชุบกันก่อนครับ
ชุบ
อ่าผมคณะผมได้เริ่มก่อนนะครับ อ่ะ มาผัดทีละคนนะครับ
มันมันอาจจะแหลกหน่อยนะครับ
อ่าเป็นตาคิวครับ อ่าผมโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะตาคิวดูดิจะโชคดีเปล่า
เงียบ
โอ้โห โชคดีครับผม
บ้านไหน
อ่ะคุณว่าเกาะ
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะมันต้องโหลดหน่อย
โอเคนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมเลือกก่อนนะคะว่าคุณจะ เลือกเกาะไหนครับผมระหว่างเกาะหนึ่งเกาะสองและเกาะสามคอมเมนต์ด้านล่างครับ อ่าคอมเมนต์แล้วใช่ไหมครับ นับหนึ่ง นับสองคุณเลือกเกาะไหนคิว
อืมเกาะเกาะสาม
เกาะสามนะอ่า มาดูว่าตั้งไม่จะถูกหรือเปล่านะครับผม ไม่ถูกนะครับเป็นเกาะหนึ่งนะครับใครที่ทายเกาะหนึ่งใครที่เขียนคอมเมนต์ว่าเกาะหนึ่งนะครับก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับว่าคุณทายถูก อ่ะไว้ผมกด กด โชคดีโชคดี
อันเดิมกัน
โอ้เกือบโชคดีครับอ่ะระวังผมครับ
มันก็อันเดียวกันนะ โอ้ยอันดี ต้องยิงอันที่มีควันนะพี่มันจะได้สร้างใหม่หมดเลยเออไอ้นี่ยิงเรือยิงเรือ ถ้าโดนก็โชคดีอ่ะมันสร้างใหม่หมดเลย มันสร้างใหม่หมด
โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่เรานะคะได้ได้แบบเจอของดีๆนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบนึงครับผม อ่าเราได้สิ่งของโชคดีนะคะก็คือเออเกาะกำบังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปภาพอ่ะเราได้สิ่งของโชคดีแล้วนะคะก็คือระเบิดนะเอาจะยิงอันไหนดียิงยิงยิงอันนี้ ว่ายิงเนี่ยแพงสุดบ้านอ่ะ
พี่ว่ายิงนี่ดีกว่า
พี่บอก
มันเห็นเพราะ ไม่ยิง
ว่าไม่เกาะกำบัง
โอ้โหความหวัง
ไม่เป็นไรครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อเลยเลยอ่ะ ลองกดอีกครั้งจะโชคดีเปล่า โอเคไม่โชคดีครับ ผ่านไปมาประมาณนะครับผ่านไปประมาณสิบวินาทีนะครับได้อีกรอบเอ้ยก่อนนี้นี่หว่า นี่หว่า อ่ะลองโชคดูที่โชคดีเปล่า โอเคโอเคครับตัดภาพแป๊บโชคดีแล้วครับคิวกดกี่แล้วก็โชคดีนะครับ ผ่านไปประมาณสิบห้าวินาทีนะครับยิงยิงหีบ หีบบ้าเลยเนี่ย บอกบังครับผม
แต่
อะไรครับ
เฮ้ยลืมไปที่จริงมันสามารถปลูกคนได้
ไม่มารู้ว่าโชคดีเปล่า
ไม่โชคดี
อืมไม่โชคดีนะครับแต่
โทษทีขอกดเปิด
โชคดีครับ อืมเหลือสองแล้วครับกดไปเลย โอเคนะครับอย่าลืมนะครับพอเราเล่นเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาสร้างด้วยนะครับจะสร้างอะไรก่อน
สร้างต้นไม้กันดีกว่า แล้วก็มีนกมาเกิด แล้วก็มีเรือมามา แล้วก็มีบ้านมาสร้างแล้วก็มีสมบั
ไปกอง เสียงสดันลั่งเลยครับผม เสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดครับ หมดแล้วครับ โอเคครับเรามาดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า แล้วก็มาต่อในเกมคุกกี้ลามาควาย <laughs> ได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่า ก็เป็นเกมซุดนะคะ <laughs> ล้อเล่นครับ อันนี้แบบผู้หญิงนะครับผมเดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บนะแล้วก็โอเคนะครับ เราจะมาเลือกอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เราจะทำอะไรดีครับผม
นี่ครับ นี่เหรอครับผม ผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะของพวกผมครับ
อันนี้นะ เอาละ ทำเลย มาดูกันเลยครับผม อาจจะได้ไม่นานนะครับผม เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ทำเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วดีกว่านะครับว่าหน้าจอของเราจะเป็นยังไง และในสุดท้ายเราก็เสร็จแล้วนะครับคุย อีลุงบ้า ว้าว อีลุงบ้า
เออเออได้เต็มมาแล้วเออเออเออ ว้าวอีลุงบ่ะ มันมีคนได้ชิมแล้ว
เอาละครับ เราจะให้คุณพ่อได้ชิมกันนะครับผม เราจะมาดูนะครับว่าคุณพ่อของเรานะเขาจะดีหรือไม่นะครับ ตอนนี้ เรามาดูว่าคุณพ่อของเราจะชอบหรือเปล่านะครับผม เอาเหี้ย
เปล่าครับนี่มันไม่ได้เล่นนะคุณพ่อกินครับกลับไปที่เดิมกันครับ
เดี๋ยวแป๊บ โอเคนะครับ เราจะมาลองให้คุณพ่อชิมดูนะครับเดี๋ยวดูกันว่าฝีมือลูกเราจะเป็นยังไงนะครับผม ว้าว อะไรเนี่ยไม่รู้นะครับกินนะครับมันถือว่าจะเป็นขี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห กินไหมครับ อือหือ กิน อือหืออือหือ โอ้โห สุดยอดเลย เอาไปเลย ศูนย์คะแนน ไม่อร่อยลูกไปทำไม แหม โอ้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะไม่มีปกหลังคลิปนะครับ คลิปนี้